ยินดีต้อนรับสู่รวยจริง Ruyjing ช่องที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะมาแบ่งปัน 10 วิธีเก็บเงินให้ได้เร็วขึ้น ใครที่อยากสร้างวินัยการเงิน และอยากเห็นเงินงอกเงยมากกว่าที่เคย ต้องฟังให้จบครับ วิธีที่ 1 ตั้งเป้าหมายการเงินที่ชัดเจน ไม่มีเป้าหมายก็เหมือนวิ่งในที่มืด ลองตั้งเป้าเลยครับ เช่น เก็บเงิน 100,000 บาทภายใน 1 ปี หรือเก็บเงินซื้อบ้านใน 5 ปีข้างหน้า พอมีเป้าหมาย เราจะรู้ว่าต้องเก็บเท่าไหร่ และมีกำลังใจมากขึ้นครับ วิธีที่ 2 จดบันทึกรายรับและรายจ่ายทุกวัน เงินส่วนใหญ่หายไปกับรายจ่ายเล็กๆ ที่เราไม่ทันสังเกต กาแฟแก้ว 50 บาท เดือนหนึ่งก็ 1,500 บาทแล้ว แต่ถ้าเราจดบันทึก จะเห็นชัดได้ชัดว่าเงินไปอยู่ตรงไหน วิธีที่ 3 ใช้กฎ 50 30 และ 20 จัดการเงินแบบนี้ 50% ใช้จ่ายจำเป็น 30% ใช้เพื่อความสุข 20% เก็บออมทันที ทำแบบนี้ก็มีเงินเหลือเก็บแน่นอน วิธีที่ 4 ออมอัตโนมัติ ทันทีที่เงินเดือนเข้า ตั้งระบบโอนเข้าบัญชีเงินเก็บ ไม่ต้องรอให้เหลือ เพราะถ้ารอมักไม่เหลือ วิธีที่ 5 ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ก่อนซื้ออะไรลองถามตัวเองว่า ถ้าไม่ซื้อจะเป็นอะไรไหม กาแฟทุกวันลดเหลืออาทิตย์ละ2 วัน เงินที่ประหยัดได้อาจกลายเป็นเงินเก็บหลักพันหลักหมื่น วิธีที่ 6 เพิ่มรายได้เสริม ถ้าอยากเก็บเงินเร็วขึ้น ต้องไม่พึ่งรายได้ทางเดียว เริ่มจากเล็กๆ เช่น ฟรีแลนซ์ ขายของออนไลน์ หรือขายของมือสอง รายได้เสริมเล็กๆ รวมกันอาจกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ วิธีที่ 7 ใช้เงินสดแทนบัตรเครดิต บัตรเครดิตนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเงินยังอยู่ แต่จริงๆ แล้วคือหนี้ ลองพกเงินสดจำกัดในแต่ละวัน เช่น วันละ 300 บาท หมดแล้วก็คือจบ
วิธีที่ 8 ตั้งความท้าทายการออม ทำให้การเก็บเงินสนุกขึ้น เช่นเก็บวันละ 50 บาท หรือใช้วิธีเก็บแบงค์50 เจอเมื่อไหร่ต้องเก็บทันที ครบ 1 ปี คุณจะตกใจว่าเงินมากขนาดไหน วิธีที่ 9 ลงทุนให้เงินทำงาน การออมเท่านั้นอาจไม่พอ ลองลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่นกองทุนรวม ฝากประจำ หรือดัชนีกองทุน ให้เงินทำงานแทนเรา วิธีที่ 10 อยู่กับคนที่มีวินัยทางการเงิน สิ่งแวดล้อมมีผลมาก ถ้าเพื่อนใช้เงินฟุ่มเฟือย เราก็เผลอตาม แต่ถ้าอยู่กับคนที่รู้จักออม เราจะได้รับแรงบันดาลใจ และผลักดันกันให้เก็บเงินได้สำเร็จ สรุป การเก็บเงินให้ได้เร็วขึ้น ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องใช้วินัยและความตั้งใจจริง ๆ เริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยเพิ่มขึ้น ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าจำนวนที่เก็บ นี่คือ 10 วิธีเก็บเงินให้ได้เร็วขึ้น ลองใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ